นี่คือเรื่องราวของเปรตกุรุปาปี วิญญาณที่ก่อกรรมทำเข็ญไว้อย่างมากมาย และต้องวนเวียนชดใช้กรรมที่ก่อไว้ทั้งหมดอย่างไม่จบสิ้น คืนพระจันทร์เต็มดวง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอุบลราชธานี บรรยากาศเงียบสงัด ทุกบ้านปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา ไม่มีใครกล้าออกมาเดินในยามค่ำคืน บริเวณถนนดินที่เป็นเส้นทางนำไปสู่ป่าหลังวัด มีเสียงแว่วมาตามลม
ข้าหิว ข้าหนาว
เสียงร้องโหยหวน ดังมาจากป่าหลังวัด ทุกคืนเดือนเพ็ญวิญญาณตนนั้นจะออกมาคร่ำครวญ ผู้เฒ่าผู้แก่รู้ดีว่ามันคือ เปรตแม่ละม่อม หญิงที่เคยกระทำบาปหนักในอดีต ใครขืนออกไปตอนนี้ จะถูกตามไปหลอกหลอน แต่แสง ชายหนุ่มวัย 27 ปี ที่เพิ่งกลับบ้านเกิด ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เขาเติบโตมาโดยเคยได้ยินเพียงคำร่ำลือ แต่ไม่รู้ประวัติของเปรตแม่ละม่อม และพ่อแม่ของเขาไม่เคยเล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง ในคืนนั้น ขณะที่ทุกคนเก็บตัวอยู่ในบ้าน แสงแอบออกไปเดินเล่นบริเวณป่าหลังวัด ทันใดนั้น ลมพัดแรงจนต้นไม้ไหวสะท้าน กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้น เขาเห็น หญิงร่างสูงโย่ง ผอมแห้งจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ลิ้นยาวยืดออกมา จนแตะถึงหน้าอก ดวงตาแดงก่ำ เปื้อนคราบน้ำตา นางจ้องมองเขา แล้วพูดด้วยเสียงสั่นเครือ
เจ้าคือสายเลือดของข้า
แสงสะดุ้งตื่นขึ้นมาในบ้านของยายทอง หญิงชราผู้เป็นญาติของแม่ และเอ่ยถามกับยายทองไปว่า ยาย ทำไมข้าฝันเห็นเปรตแม่ละม่อม แล้วทำไมมันพูดว่าข้าเป็นสายเลือดของมัน ยายทองถอนหายใจยาว ก่อนจะเล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง แม่ละม่อม เป็นหญิงสาวงามของหมู่บ้านนี้ แต่ชีวิตของนางเต็มไปด้วยกิเลสและตัณหา นางลักลอบมีสัมพันธ์กับชายที่แต่งงานแล้ว โดยไม่สนใจว่าเขาจะมีภรรยาอยู่แล้ว และที่สำคัญ ภรรยาของเขากำลังตั้งครรภ์ มันไม่ได้จบแค่นั้นหรอกนะหลาน นางละม่อมมันทำบาปหนักกว่านั้น ละม่อมใช้เล่ห์กลทำเสน่ห์ยาแฝดให้ชายคนนั้นหลงไหล จนกระทั่งเขาตีตัวออกห่างจากภรรยา ในที่สุดภรรยาของเขาทนไม่ไหว และตรอมใจตาย แต่นั่นยังไม่ใช่ที่สุด เมื่อชายคนนั้นเริ่มรู้สึกผิด และพยายามตีตัวออกห่าง ละม่อมกลับอาฆาต เธอแอบวางยาพิษเขา เพื่อให้เขาป่วย และหวังว่าเขาจะตายในที่สุด เพื่อที่เธอจะกอบโกยทรัพย์สินของเขาไปให้หมดสิ้น คนทั้งหมู่บ้านสาปแช่งนาง แต่ไม่มีใครกล้าทำอะไร เพราะกลัวอาคมของนาง กระทั่งวันหนึ่ง ละม่อมตั้งครรภ์ ทว่าเด็กที่เกิดมานั้น พิกลพิการ หน้าตาบิดเบี้ยว ผิวดำเกรียมเหมือนถูกไฟเผา ทุกคนร่ำลือว่าเด็กคนนี้คือ ลูกแห่งบาป ละม่อมรับไม่ได้ นางจับทารกนั้นไปฝังทั้งเป็น ที่ป่าหลังวัด หลังจากละม่อมฆ่าลูกของตัวเองได้ไม่นาน นางก็เริ่มเห็นเงาประหลาดในบ้าน ได้ยินเสียงทารกร้องไห้ และฝันเห็นเด็กผิวเกรียม ไล่ตามนางไปทุกหนทุกแห่ง
แม่ แม่ แม่ทำข้าทำไม
นางเริ่มคลุ้มคลั่ง ไม่กินไม่นอน เสียงหัวเราะ และเสียงร้องไห้ของเด็กน้อย ตามหลอกหลอนนางทุกคืน จนคืนหนึ่ง นางกรีดร้องเสียงดัง เสียงนั้นดังไปถึงบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ทำให้ผู้คนในหมู่บ้านที่ได้ยินตกใจ พากันตามมาหาที่มาของเสียง พวกเขาพบศพของละม่อมอยู่กลางป่าหลังวัด ร่างนางบิดเบี้ยวเหมือนถูกเผาไหม้ ดวงตาเหลือกถลน ลิ้นยืดยาวถึงหน้าอก นางตาย ทั้งที่ยืนอยู่ ไม่มีใครกล้าแตะต้องศพของนาง จนกระทั่งพระในวัดต้องมาทำพิธีเผาศพ ทว่าร่างของละม่อมกลับไม่ไหม้ไฟ แสงเริ่มตระหนักว่า เปรตแม่ละม่อมไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันเกี่ยวข้องกับเขาโดยตรง เขาเริ่มฝันเห็นภาพในอดีตของละม่อม ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า เขาเห็นนางอุ้มเด็กทารกไปฝัง เขาได้ยินเสียงเด็กน้อยกรีดร้อง และเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรง และที่สำคัญที่สุด เขาเห็นเงาของตัวเอง ซ้อนทับกับร่างเด็กทารกคนนั้น ข้าคือเด็กคนนั้น ข้าคือลูกของแม่ละม่อม ในคืนเดือนเพ็ญ แสงออกไปที่ป่าหลังวัด เขาเผชิญหน้ากับเปรตแม่ละม่อม ที่จ้องเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก แล้วเปรตแม่ละม่อมก็พลางเอ่ยขึ้น
ข้าผิดไปแล้ว ข้าทำกับเจ้าได้ยังไง
แสงรู้สึกถึงความโกรธและความเจ็บปวดของดวงวิญญาณที่เขาเคยเป็น เขาได้กล่าวออกไปว่า เจ้าได้รับกรรมของเจ้าแล้ว แต่ข้าจะไม่ยกโทษให้เจ้า เปรตแม่ละม่อมกรีดร้อง ร่างของนางบิดเบี้ยว ลิ้นยืดยาวออกมา จนพันรอบคอตัวเอง เสียงร้องของเด็กทารกดังก้องไปทั่วบริเวณ แสงได้ทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แม่ละม่อม และขอให้พระสงฆ์สวดบทขออโหสิกรรมให้ นางร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วเสียงสะอื้นนั้นค่อยๆเบาลง จนในที่สุด ร่างของเปรตค่อยๆสลายไปกับสายลม แต่ถึงอย่างนั้น แสงกลับได้ยินเสียงลอยมาตามลม
ข้าอาจจะหลุดพ้น แต่เจ้ายังต้องชดใช้กรรมที่ติดตัวมา
แสงสะดุ้ง เริ่มเห็นร่างตัวเองเปลี่ยนไป ผิวหนังของเขาเริ่มดำเกรียม เงาของร่างกายยาวผิดปกติ ลิ้นหนักอึ้ง ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า เขากำลังจะกลายเป็นเปรตเสียเอง เวรกรรมไม่มีวันสิ้นสุด เจ้าจงเตรียมรับกรรมของเจ้า สรุปแล้ว แม้ว่าแสงจะทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แม่ละม่อม จนวิญญาณของนางหลุดพ้นไป แต่กรรมที่เกี่ยวพันกันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะแสงเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรรมนี้ ในอดีต เขาคือเด็กทารกที่แม่ละม่อมฆ่าทิ้ง วิญญาณของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอาฆาต เมื่อเขากลับชาติมาเกิดเป็นแสง แม้จะลืมอดีตไปแล้ว แต่เวรกรรมยังตามติด ตอนที่แม่ละม่อมหลุดพ้น นางจึงเตือนเขาว่า เวรกรรมไม่มีวันสิ้นสุด เจ้าจงเตรียมรับกรรมของเจ้า แสงอาจเคยเป็นผู้ถูกกระทำในอดีต แต่ในภพนี้ เขาคือผู้ที่ต้องรับผลของเวรกรรมที่ยังไม่หมดไป วงจรแห่งเวรกรรมจึงดำเนินต่อไปไม่สิ้นสุด ความลับมักถูกซ่อนอยู่ในความมืด มีบางสิ่งกำลังรอให้คุณค้นพบ และหากคุณชอบเรื่องราวเหล่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง SawUnSeen แล้วเรามาหาคำตอบไปพร้อมกัน